ตอนที่ยี่สิบแปด
เฮ้ย พวกเขามองมาทางแกด้วยสายตาหวาดระแวงอย่างมาก ทำไมแกไม่พูดอะไรกับเขาซะหน่อยล่ะ พวกเขาจ้องซะจนฉันเริ่มรู้สึกเหมือนกำลังโดนทิ่มแทงไปด้วยแล้วเนี่ย ฮัลโหล หูตึงหรือไง
ยังนึกบทพูดตอนจบเท่ๆไม่ออก เออ ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ ถึงแม้เขาจะช่วยพวกเรา แต่เขาก็ยังเป็นคนแปลกหน้าอยู่ดี มันยังเร็วเกินไปที่จะไว้ใจเขา อีกอย่างเขาก็อันตรายพอๆกับพวกนั้นนั่นแหละ ถ้าเกิดเขามีจุดประสงค์อื่นแอบแฝงแล้วก็ เอ๊ะ
ฉันขอขอบคุณที่ท่านช่วยชีวิตพวกเราไว้ค่ะ
คุณหนู คุณหนูคุกเข่าแบบนี้ได้ยังไงกันครับ ไม่ ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้
เชน เอ็ก
ขอขอบคุณที่ท่านช่วยชีวิตพวกเราไว้ครับ ผมก็แค่ทำในสิ่งที่ใครๆก็ทำกันทั้งนั้นแหละ ได้โปรดลุกขึ้นเถอะครับ
โอ้ดูเหมือนเธอจะรู้จักมารยาทอันดีงามนะ ไม่เหมือนไอ้งี่เง่าสองตัวนั่น
นี่อาจจะฟังดูหยาบคายนะคะ แต่ฉันขอให้ท่านผู้มีพระคุณช่วยอะไรหน่อยได้ไหมคะ เออ ผมมีบางที่ที่ต้องรีบไปนะครับ
ไม่ได้ค่ะ ฉันจะว่าจ้างคุณด้วยค่ะ
เออ เออ มือผม เอ๊ะ นี่มัน อืม
ข้าเห็นนะว่ามุมปากของเจ้ากำลังยกยิ้ม ไอ้ชั่วนี่ ถ้าอยากจะซ่อนยิ้มก็ซ่อนให้มันดีๆหน่อยแซ่
คาดหวังเต็มที่เลยนะ เพราะฉันเพิ่งได้รับอะไรบางอย่างที่มีค่ามาก นี่มันทองหรอ ไม่ใช่แค่นั้นนะ นี่มันสิงโตสีน้ำเงิน เธอเป็นคุณหนูจากตระกูลวายหรอครับ
เออ ใช่ค่ะ น่าอายจังเลย
นั่นอธิบายเลยนะว่าทำไม เธอถึงได้สวยขนาดนี้ ดอกไม้ไร้กลิ่น อิซาเบล วาย เพราะเธอสวยสุดๆจนองค์รัชทายาทยังหลงไหล และขอเธอแต่งงานมาแล้ว แต่เธอก็ถูกทอดทิ้งเพราะเธอเป็นดอกไม้ที่ไม่มีกลิ่น เธอไม่ได้เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ ถ้าเลือดเนื้อเชื้อไขของสิงโต ไม่มีฟันและกรงเล็บอันคมกริบ คุณค่าของพวกเขาก็จะลดลงอย่างมากเลย ฉันได้ยินมาว่า เธอต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวในดินแดนของเธอ หลังจากที่งานแต่งงานถูกยกเลิก ผมชื่อริกรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้พบกับลูกสาวเพียงคนเดียวของสิงโตสีน้ำเงินนะครับไม่ได้มีเกียรติอะไรหรอกค่ะที่ต้องมาพบกับคนแบบฉันมั่นใจในตัวเองไว้นะครับเพราะจากที่ผมเห็นความมุ่งมั่นของคุณเป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรให้อับอายเลยสมชื่อสิงโตสีน้ำเงินเลยครับ ขอบคุณค่ะ เออคุณพูดเกี่ยวกับการว่าจ้างใช่ไหมครับอ้อใช่ฉันมีเรื่องอยากจะขอให้ช่วยตอนนี้นะคะฉันรู้ว่าอาจจะน่าไม่อายไปหน่อยแต่ฉันอยากขอให้คุณช่วยคุ้มครองพวกเราไปยังเมืองหลวงของจักรวรรดิได้ไหมคะคุณหนูครับพวกเรายังไม่พบที่นั่นเลยนะครับเช่นฉันไม่ต้องการจะสูญเสียพวกนายเพราะความเห็นแก่ตัวของฉันหรอกนะฉันจะไปพบกับท่านลุงและเจรจากับเขาก่อนคุณหนูท่านลุงหรออัศวินพวกนั้นน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลวายเหมือนกันนี่ดูเหมือนจะมีความขัดแย้งภายในตระกูลวายหรือเปล่านะลองมาคิดดูแล้วฉันได้ยินว่าสิงโตสีน้ำเงินกำลังไม่สบายด้วยโรคไหลย้อนก็คล้ายๆกับโรคอุดตันนั่นแหละฉันลืมไปเลยว่าชอนเคยเล่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ฉันฟังเดี๋ยวนะฉันควรใช้โอกาสนี้ทำให้สิงโตสีน้ำเงินติดหนี้บุญคุณของฉันหรือเปล่าถ้าเกิดตระกูลเมลวินเจอร์ที่ได้รับการฟื้นฟูขึ้นมาแล้วร่วมมือกับสิงโตสีน้ำเงินละก็ข่าวด่วนตระกูลเมลวินเจอร์ที่เพิ่งฟื้นฟูร่วมมือกับสิงโตสีน้ำเงินข่าวพิเศษเมลวินเจอร์ช่วยรักษาโรคไหลย้อนของสิงโตสีน้ำเงินดยุคเมลวินเจอร์และสิงโตสีน้ำเงินจับมือและส่งยิ้มให้กันข่าวด่วนความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลเวทมนต์อันสูงส่งกับตระกูลสิงโตอันน่าเกรงขาม มันก็น่าจะสุดยอดมากเลยนี่ ฮีฮีฮี คนฉลาดนี่มันสุดยอดชะมัดสดชื่นใจเต้นตึกตักเลย ถึงแม้ตอนนี้พวกเราจะขอให้คุณช่วยก็เถอะแต่ถ้าภารกิจเสร็จสิ้นเมื่อไหร่ฉันจะให้รางวัลตอบแทนเป็นสองเท่าจากที่ฉันให้คุณเมื่อสักครู่นะคะอืมดูเหมือนคุณจะไม่ตกลงสินะคะน่าเสียดายจังเลยค่ะ เอ๊ะ เออเดี๋ยวผมจะคุ้มครองให้คุณเดินทางอย่างปลอดภัยเองครับคุณลูกค้าที่รัก
มีสมบัติเป็นตันๆที่รังมังกรของชัยแน่แล้วทำไมเจ้าต้องอยากได้เงินด้วยล่ะ
ฉันมีแผนแล้วก็นะอย่าพูดอะไรแบบนั้นถ้าแกไม่เคยหนาวแล้วก็หิวมาก่อน
ฮะ
จะให้ฉันทำยังไงล่ะ ในเมื่อตอนนี้ฉันไม่มีเงินติดตัวเลยแม้แต่บาทเดียว มันอาจจะไม่ได้สำคัญอะไรกับแกนะ เมฟิ เพราะแกมันเป็นผีขยะ แต่สำหรับมนุษย์ต้องมีเงินเพื่อที่จะได้กินอิ่มนอนหลับแซ่ แกคิดว่าแกรู้จักความยากจนข้นแค้นดีนักหรือไง
นี่เป็นปัญหาของพวกมนุษย์สินะ
ยังไงก็เถอะเวทนำเสียงเนี่ยสะดวกชะมัดฉันสามารถส่งคำพูดไปยังเป้าหมายที่ฉันต้องการโดยใช้มานาแค่นิดเดียวเอง
ข้าสอนเจ้าเพราะข้ารำคาญเวลาที่เจ้าไม่ยอมเปิดปากพูดเลยตอนที่มีคนอื่นอยู่ด้วยนะเซ่
ไม่สงสัยเลยว่าทำไมแกถึงเกลียดเวทหุบปากมากขนาดนั้นไอ้ผีที่โดนผีเจาะปากมาให้พูด
เจ้ากล้าดียังไง
ลืมเรื่องนั้นไปเถอะแล้วแกจะห้อยหัวแบบนี้ไปตลอดทางเลยหรือไงแกยิ่งดูน่าเกลียดน่ากลัวเข้าไปใหญ่ทั้งที่ก็น่าเกลียดน่ากลัวจะแย่อยู่แล้ว
แล้วเจ้าจะให้ข้าทำอะไรเล่าข้าเบื่อ
เขาไม่พูดอะไรเลยแม้แต่คำเดียวเป็นเพราะฉันว่าจ้างเขาหรอแต่ว่าตอนนี้ฉันต้องการความช่วยเหลือจากเขาถ้าท่านลุงส่งหมาป่าสีน้ำเงินที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมมาล่ะไม่มีทางที่พวกเราสามคนจะต้านทานพวกเขาได้เลย กลุ่มหกถูกกำจัดงั้นหรือผมขอโทษถ้าแกสำนึกผิด แกก็ไม่ควรจะทำอะไรที่ทำให้แกต้องขอโทษตั้งแต่แรกแซ่ ฮิลตันแกคิดว่าอิซาเบลจะทำอย่างไรต่อไป มีการยืนยันว่าพบร่องรอยของเธอออกจากภูเขาน้ำแข็งแล้วเธอน่าจะกลับมาที่เมืองหลวงของจักรวรรดินะครับถ้าเธอกำลังกลับมาที่เมืองหลวงนั่นก็หมายความว่าเธอกำลังจะมาเจรจากับฉันหรือมีความเป็นไปได้สูงมากครับผู้นำกลุ่มหมาป่าสีน้ำเงินฮิลตันช่างเป็นเด็กที่โง่เขลาเหลือเกินเด็กผู้หญิงที่ไร้ความสามารถนั่นบังอาจจะมาเจรจากับฉันฮิลตัน แกมีโอกาสแค่ครั้งเดียวนะ ตอนที่ยี่สิบเก้า พวกเรามาถึงลาเซนเต้แล้วครับ คุณหนู พวกเราใช้เวลาแค่สองวันก็มาถึง เพราะไม่ได้หยุดพักกันเลยนะคะ ตัวแข็งไปหมดแล้ว
ข้าปวดตัวไปหมดเลย
ฮะ ผีลอยได้อย่างแกเนี่ยนะ ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วแกไม่รู้หรือไงว่าท่าทางที่ถูกต้องสามารถช่วยทำให้จิตใจผ่อนคลายได้ด้วยเหมือนกัน แต่แกดันเอาแต่กลับหัวกลับหางมาตลอดทางเลยเนี่ย เอ๋ พวกนั้นมัน สั่งรวมตัวกลุ่มหมาป่าสีน้ำเงินที่สอง อะไรนะครับ พวกเราต้องให้ทีมที่เก่งกาจที่สุดจัดการเรื่องเล็กน้อยแบบนี้ด้วยเหรอครับ คุณหนูเดินทางกลับมาที่เมืองหลวงก็ไม่ต่างอะไรจากการประกาศว่ายอมจำนน
มาล่าเนื้อ ก็ต้องทำตามคำสั่งไปเซ่ ถ้าเธอเดินทางมาจากภูเขาน้ำแข็ง เพื่อจะกลับไปเมืองหลวงของจักรวรรดิ เธอจะต้องผ่านลาเซนเต้อย่างแน่นอน เปลี่ยนที่นั่น ให้เป็นหลุมฝังศพของพวกมันซะ
ฉันก็คาดการไว้แล้วล่ะนะ ว่าพวกเราคงจะเคลื่อนไหวได้ลำบาก เพราะหลอดได้ปกครองเมืองนี้ไปแล้ว แต่ฉันก็ไม่คาดคิดว่ามันจะขยายขอบเขตมาถึงนี่เลย
พวกเราควรหันหลังกลับไปไหมครับ คุณหนู
ไม่ พวกเขาเห็นพวกเราแล้ว ยิ่งทำแบบนั้นจะยิ่งทำให้พวกเขาสงสัยมากขึ้นไปอีก ทิ้งรถมานี่ดีกว่า แอบหนีออกไป แล้วค่อยหาทางใหม่
ไม่จำเป็นหรอก
อะไรนะคะ คุณจะ
จงปรากฏ
คุณใช้เวทมนต์อะไรกันแน่คะ ก็แค่เวทภาพลวงตาที่ทำให้หน้าตาของพวกเราดูเหมือนอะไรอย่างอื่นชั่วคราวนะครับ ก็คล้ายๆกับการสะกดจิตนั่นแหละ ดังนั้นเวลาใช้เลยต้องระมัดระวังนิดหน่อย เพราะเวทมันแอบหลุดง่ายเหมือนกัน ถ้ารวบรวมสมาธิไม่ดีแล้วเกิดตกใจขึ้นมานะครับ พวกเราเข้ามาในเมืองได้อย่างปลอดภัยเป็นเพราะคุณเลยนะคะ คุณริก ฉันขอแสดงความขอบคุณจากก้นบึ้งของหัวใจเลยค่ะ ถ้างั้นพักที่นี่สักคืนแล้วกันนะครับ ผมขอตัวไปทำธุระก่อน ได้ค่ะ กลับมาอย่างปลอดภัยนะคะ
ทำไมเจ้าต้องใช้เวทภาพลวงตาด้วยล่ะ ในเมื่อเจ้าจัดการพวกนั้นได้ง่ายๆด้วยซ้ำ
ฉันยังไม่อยากจะต่อสู้ ทั้งๆที่ฉันยังไม่รู้ว่าศัตรูมีจำนวนมากขนาดไหน ฉันจำเป็นต้องเก็บมานาเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินด้วย
แล้วเจ้าคิดว่าวาทะวิญญาณกับผนึกมีไว้ทำไมไม่ทราบ เจ้าก็แค่ขี้เกียจสันหลังยาวแค่นั้นแหละ ไม่ว่ายังไงก็ตาม เจ้าต้องรีบกลับไปที่โรงเรียนแล้วไม่ใช่หรือไง
ใช่ แต่ฉันต้องทำอะไรบางอย่างก่อน
อะไร
เวลาก็ผ่านไปสักพักแล้ว แต่ฉันมั่นใจว่าแกคงยังไม่ลืมหรอก ใช่ไหม ฉันจำเป็นต้องรู้ว่าตอนนี้คณบดีของพวกเรากำลังอยู่ในสถานการณ์แบบไหน เพื่อจะได้เตรียมจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบอัดเขาให้โรงเรียนแตกไปเลย
ฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่ช่างเป็นคนที่โชคร้ายเหลือเกิน ที่โดนจ้องเล่นงานโดยเจ้าเนี่ย เฮ้อ ข้ามีคำถาม ข้าสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างคล้ายๆกับมานามาจากพวกอัศวิน มันคืออะไรหรือ
อ๋อ ฉันว่าในยุคของแกคงยังไม่มีโซ่ออร่าละสิ
โซ่ออร่าหรือ
ก็ง่ายๆ ต้นกำเนิดของมานาคือพรสวรรค์สำหรับนักเวท แต่พอเวลาผ่านไป แม้แต่นักศิลปะการต่อสู้ ก็พัฒนาวิธีการใช้มานา เพื่อประยุกต์ให้เข้ากับร่างกายของพวกเขาเองถ้านักเวทใช้เวทมนต์โดยการสร้างวงเวทมานาในหัวใจของพวกเขา นักศิลปะการต่อสู้ก็ทำให้ร่างกายของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้น โดยการถักทอโซ่ออร่ารอบๆตันเถียนของพวกเขา ตันเถียนคือ บริเวณของร่างกายที่มีพลังงานที่สะสมอยู่ ก็เหมือนเหมือนกับระดับของนักเวทที่ถูกแบ่งเป็น วงเวทระดับหกคือผู้วิเศษ วงเวทระดับเจ็ดคือ อาร์คเมจ และวงเวทระดับแปดคือ ปราชญ์ไง ระดับของนักศิลปะการต่อสู้ก็ถูกจัดระดับเป็น โซ่ระดับที่หนึ่งคือผู้ใช้ โซ่ระดับที่สองคือ Advance โซ่ระดับที่สามคือเชี่ยวชาญ โซ่ระดับที่สี่คือ Master และโซ่ระดับที่ห้าคือเหนือชั้น แจ้งเพื่อทราบ อัศวินของคุณหนูอิซาเบลอยู่ราวๆโซ่ระดับที่หนึ่ง ผู้ใช้
มีแค่ห้าระดับหรอ
มักจะมีแค่นั้นแหละ แต่ก็มีข้อยกเว้นเหมือนกัน ถ้ามีคนที่สามารถมีโซ่ออร่าเกินกว่าห้าเส้น
ใครหรือ
สิงโตทองคำเขาคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีป
ช่างเป็นชื่อเล่นที่ยิ่งพยองซะจริงก็แค่ตามมาตรฐานของมนุษย์นั่นแหละ
ไม่หรอกไม่ใช่แค่นั้น เขาสูสีกับคุณปู่ของฉันผู้เป็นหนึ่งในผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของตระกูลเมวินเจอร์เลยนะ
อย่างนั้นสินะ
อ่ะพวกเรามาถึงแล้ว
ข้าอยากเจอเขาบ้างจัง
ตาลุงแก่นี่กำลังคิดอะไรอยู่อีกแล้วสินะช่างเขาเถอะสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือผมขอซื้อหนังสือพิมพ์ย้อนหลังทั้งหมดหนึ่งเดือนได้ไหมครับต้องหาข้อมูลก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงที่ฉันไม่อยู่
ยังไม่ได้จัดการอีกหรือ
ผมผมผมขอโทษด้วยนะครับตระกูลเนเลสเตอร์เฝ้าโรงพยาบาลอย่างกับป้อมปราการที่ไม่มีทางเจาะเข้าไปได้เลยครับ
ชอนเนเรสเตอร์ไอเด็กเปรตอกตัญญู
แต่ว่าเพราะความสำเร็จในการค้นหารังมังกรกำลังถูกยกเป็นประเด็นใหญ่ในแวดวงการศึกษาและสื่อต่างๆท่านกำลังได้เปรียบอย่างมากเมื่อเทียบกับผู้เข้าแข่งขันท่านอื่นที่กำลังแย่งตำแหน่งการคัดเลือกเฮดมาสเตอร์
แต่แกไม่มีทางรู้ได้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันไม่ได้รับสิทธิ์ในการขุดเจาะรังมังกรฉันต้องการชัยชนะที่ท่วมท้นแน่นอนต่างหาก
ได้โปรดสั่งการผมมาได้เลยครับ
กดดันพวกเนเรสเตอร์ให้มากขึ้นไปอีก
นายน้อยแรงกดดันในการส่งมอบสิทธิการขุดเจาะรังมังกรจากแวดวงการศึกษาและสื่อ มันหนักหนาสาหัสมากขึ้นเลยนะครับและไม่เพียงแค่นั้นแต่สถานการณ์มันไม่ต่างอะไรกับการที่นายน้อยเอามีดไปแทงคณบดีข้างหลังเลยครับแวดวงการศึกษากำลังเกรี้ยวกราดรุนแรงมากเลยครับ
ฮ่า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 
เออ นายน้อยพี่ฉันก็มาที่นี่เพื่อจับฉันทำปิ้งย่างทุกวันเลยแต่ไอ้บ้าเอริกนั่นกลับไม่ติดต่อฉันมาเลยแม้แต่ครั้งเดียวฉันว่านะคนอ่านคงลืมฉันไปหมดแล้วฉันต้องการบทมากกว่านี้ แต่ ฉันตัดสินใจได้แล้วล่ะฉันจะอดทนต่อไป จนกว่าเอริกจะกลับมา คณบดีนี่เจ้าเล่ห์เหมือนเคยเลยทำให้ชอนเหมือนกำลังตกนรกหมกไหม้เพราะช่วยฉัน ยิ่งแก่มากขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งเจ้าเล่ห์มากขึ้นเท่านั้น แกใช้สื่อได้ดีเกินไปแล้วนะคณบดี
ข้าเริ่มคุ้นเคยกับใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มแบบนี้แล้วเซ่
ยิ่งแกพยายามกดดันมากขึ้นเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งทำให้การเปิดตัวของฉันอลังการงานสร้างมากขึ้นเท่านั้น แต่ยังไงก็เธอ ฉันรู้สึกแย่กับชอนจัง มีอะไรที่ฉันพอจะช่วยชอนได้บ้างไหมนะ ไฟไฟไฟไหม้ เอาน้ำมาเร็ว
แม
ช่วยพ่วกเราตรงนี้ด้วย อะไรกัน เกิดบ้าอะไรขึ้นกันแน่ ตอนที่สามสิบ คุณหนูเชื่อใจท่านเอริกหรอครับ เขาเคยช่วยพวกเราเอาไว้นะ เขาอาจจะไม่ใช่ลูกน้องของพอลวายแต่เขาอาจเป็นนักลอบสังหารที่ถูกส่งมาโดยเจ็ดตระกูลสิงโตที่เหลือ โดยมุ่งหวังเอาอาณาเขตหลักก็ได้นี่ครับ ผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ แต่พวกเราต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ ฉันเข้าใจนะว่าทำไมเชนคิดแบบนี้ แต่เขากำลังพยายามปกป้องฉันมากเกินไปตั้งแต่ตอนที่อยู่บนภูเขาน้ำแข็งแล้ว ฉันเข้าใจนะว่าเชนหมายถึงอะไร ครับ คุณหนู ดังนั้น แต่ว่านะ จำเรื่องนี้เอาไว้ด้วย การสงสัยเอริก ก็คือการสงสัยในการตัดสินใจของฉัน ฉันเชื่อใจเขา ใบหน้าแบบนั้นน่ะ มีแต่คนดีเท่านั้นที่ทำหน้าแบบนั้นได้ เข้าใจแล้วครับ แต่ว่าผู้ชายคนนั้นเป็นเพียงทหารรับจ้างที่ต้องการแค่เงินไม่ใช่หรอครับ ไม่หรอก เขาน่าจะทำแบบนั้นเพราะมีจุดประสงค์อื่น คุณหนูหมายความว่า ในตอนแรก เขาช่วยพวกเราไว้ทั้งที่ไม่ได้อะไรตอบแทนด้วยซ้ำ ดังนั้นเขาก็น่าจะช่วยพวกเราถึงแม้ว่าจะไม่ได้ถูกว่าจ้างก็ตาม แต่ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันที หลังจากที่เขารู้ว่าพวกเรามาจากตระกูลวาย เขาพิจารณาแล้วว่า ชื่อเสียงตระกูลของพวกเราอาจจะแปดเปื้อน เขาจึงตั้งใจปกปิดตัวตน อย่างนี้นี่เอง เขาทำแบบนั้นเพื่อจะได้ไม่ทำให้สิงโตสีน้ำเงินดูอ่อนแอลงสินะครับ อย่างนั้นสินะครับ เช่น ดังนั้น มันกำลังแผดเผาอย่างเร่าร้อนเลยนะเนี่ย
คัมภีร์ที่บรรจุการมาของคลื่นความร้อนระดับสี่วงแหวนเนี่ย คุ้มค่ากับราคาที่ซื้อมาซะจริง ฮ่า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 
หมาป่าสีน้ำเงิน ผู้นำกลุ่มที่สามไซโมนัน
จะขำอีกนานไหม ไซโมนัน
หมาป่าสีน้ำเงิน ผู้นำกลุ่มที่สองเบสคอฟ
เฮ้ยเบสคอฟ เมื่อกี้แกก็เห็นด้วยกับฉันนี่นา ทำไมตอนนี้แกทำท่าทางจริงจังซะแล้วล่ะ แกรู้หรือเปล่าว่าฉันต้องเสียเงินไปเท่าไหร่เพื่อซื้อสิ่งนี้
ไอ้บ้านี่ก็นะ แต่ฉันก็คิดหาทางอื่นที่ดีกว่านี้ไม่ออกเหมือนกัน พิจารณาจากนิสัยของคุณหนูแล้ว เธอจะต้องออกมาช่วยเหลือคนอื่นไม่ว่าตัวเองจะเสี่ยงอันตรายแค่ไหนอย่างแน่นอน
แล้วตอนนี้เอาไงต่อ เผาอีกป้า
ทีมหกถูกกำจัดไปหมดแล้ว จากที่ฮิลตันบอกมีศัตรูอย่างน้อยสามคน เขาบอกให้ระมัดระวังเพราะอาจมีนักเวทอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย
ไม่เอาน่า ไอ้ทีมหกกากากนั่นน่า ต่อให้ฉันหลับตาก็ยังสามารถขยี้พวกมันได้เลย ทั้งนายทั้งฮิลตันนี่คิดมากเกินไปแล้ว แต่ไหนๆฉันก็อุตส่าห์เดินทางมาถึงที่นี่ คงจะดี ถ้าพวกมันแข็งแกร่งเพียงพอที่จะให้ความบันเทิงกับฉันได้แล้วนะ
ถ้างั้นก็เริ่มกันได้แล้ว หาเธอให้เจอ กำจัดทุกคนยกเว้นคุณหนู คุณหนูรีบซ่อนตัวเร็วครับ ท่านนี่เป็นฝีมือของหมาป่าสีน้ำเงิน พวกมันต้องเล็งเป้าหมายมาที่คุณหนูแน่
เชน เอ็ด ปลอดภัยหรือเปล่า นี่มันอะไรกัน ไฟ ไฟไหม้นี่ ช่วยด้วย เฮ้ย ร้านของฉัน หนีเร็ว ฮอล วาย นี่คือสิ่งที่ แกต้องการงั้นหรอ ระวัง คุณหนู ได้โปรด รีบหนีไป ฉันกัดฟันแน่น ฉันรู้สึกเต็มเปี่ยมไปด้วยความโกรธจากการไร้พลังของฉัน ฉันต้องการไปเผชิญหน้ากับพวกมัน แล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่น แต่ฉันไม่มีทั้งพลัง ทั้งพรสวรรค์ ที่จะหยุดพวกเขา ฉันไม่อยากวิ่งหนี ฉันไม่อยากจะมีชีวิตที่น่าอับอาย
จากสิ่งที่ผมเห็นนะครับ ความมุ่งมั่นของคุณ เป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรต้องอับอายเลย สมกับเป็นสิงโตสีน้ำเงินมากเลยครับ
ฉันอยากจะเป็นแบบเขา ฉันเป็นสมาชิกของตระกูลวาย ผู้ปกป้องอาณาจักรนี้ ต่อให้ฉันต้องตาย
ฉันก็จะสู้จนถึงที่สุด อะไรกัน เกิดอะไรขึ้น ไฟไฟกำลังถูกดับแล้ว พวกเรารอดแล้ว อะไรกันน่ะ อา ริกฉันก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหน มันอาจจะเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำ แต่ ฉันสงสัยว่า ฉันจะสามารถยืนเคียงข้างเขาในสักวันหนึ่งได้ไหมนะ ทำไมพวกอัศวินถึงฆ่าประชาชนผู้บริสุทธิ์
ปกติตระกูลเมลวินจะไม่ค่อยแสดงอาการโกรธเกรี้ยว แต่ถ้ามันระเบิดออกมาแล้ว ก็หยุดไม่ได้ง่ายๆหรอก มันเป็นสิ่งที่ฉันรู้จักเป็นอย่างดีเลย ในฐานะที่เคยเผชิญหน้ากับพวกเขาในอดีต ตรงกันข้ามกับมนุษย์ทั่วไป ที่จะทำอะไรผิดพลาดเวลาที่พวกเขาสูญเสียความเยือกเย็น พวกเมลวินเจอร์จะยิ่งสงบลง ไร้ความเมตตาปราณีมากขึ้น และแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีก ดูเหมือนครั้งนี้มีอัศวินเยอะขึ้นแฮะ แข็งแกร่งขึ้นกว่าตอนที่เจ้าเผชิญหน้ากับพวกมันครั้งล่าสุดซะอีก เจ้าคิดว่าเจ้าจะเอาชนะได้หรือ
มันคงจะยากนะ ฉันไม่แน่ใจว่ามานาของฉันจะอยู่ได้นานขนาดไหน และฉันก็ไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้อย่างอิสระท่ามกลางผู้คนมากมายด้วย
ถ้างั้นทำไมเจ้าไม่รีบหนีไปซะล่ะ
มีคำพูดหนึ่งในตระกูลของพวกเรา ผู้ที่มีพลัง มีหน้าที่ความรับผิดชอบ ที่จะพิสูจน์ว่าพวกเขาคู่ควรกับพลังหรือเปล่า นั่นเลยเป็นสาเหตุ ที่ตระกูลเมลวินเจอร์ได้เป็นหัวหอกในทุกสงครามที่ผ่านมา